โอ้ บรรยากาศเช้านี้ก็ ไม้สวยๆในสวนของน้าเล็กนี่ก็ เห็นแล้วชื่นใจฮะ นี่คือ ฤาษีผสม ถือว่าสีสันสวยงามฮะ ลักษณะใบของเขาก็สวยงามด้วย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้าๆบรรยากาศสบายๆอีกเช่นเคยฮะ ก็ ตื่นมาก็ รับบรรยากาศ ที่ถือว่าเย็นสบายฮะวันนี้ ยี่สิบสาม องศา ก็ถือว่ากำลังเย็นสบายเหมือนอยู่ในห้องแอร์นั่นแหละ เช้าๆก็มาจิบกาแฟกัน เนี่ยมุมกาแฟของน้าเล็กเนี่ยถือว่า เรารังสรรค์ขึ้นมาเองเราสร้างขึ้นมาเอง ทำขึ้นมาเองแล้วเราก็มาชื่นชมเองมันก็มีความสุขฮะนะ เนี่ย สวยงามไหมฮะ นี่คือฤาษีผสมฮะนะ ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลไม้ประดับที่ น่าสนใจนะ ไม้ที่เลี้ยงง่าย ดูแลง่ายฮะ ขอให้เราแบบ เอาใจใส่รดน้ำใส่ปุ๋ยบ้างนะ เขาก็จะ งามแล้วก็ทน เนี่ย ต้นนี้นะเล็กก็ได้มาจาก คุณหน่อยฮะบ้านไร่วังพยอมแบ่งปันมาให้ปลูก เนี่ยแหละเรามีไม้เราไม่จำเป็นต้องซื้อฮะ ก็แลกเปลี่ยนกันนะ เรามีเขาไม่มี นะ เขามีเราไม่มีก็แบ่งปันกัน นะ แลกเปลี่ยน คือบางสิ่งบางอย่าง ถ้าเรามีเยอะ มันก็จะกลายเป็นว่ามันมีไม่มีค่านะ แต่ถ้าเรามีน้อยๆมันจะรู้สึกว่าเฮ้ย ของสิ่งนี้มันน่าที่จะ ดูแลน่าจะรักษาเอาไว้อะไรเนี่ย แต่ถ้ามันมีเยอะมีเกลื่อนมันก็ ดูมันไม่มีค่าเลย เพราะฉะนั้นเรามี มีเยอะเราก็แบ่งปันคนอื่น คนอื่นเอาไปเลี้ยงดูอย่างมีคุณค่า เราก็ชื่นใจเราก็มีความสุข อันของคนอื่นเราได้มา มีนิดมีหน่อยเราก็ เนี่ยแหละได้ชื่นชมมีความสุขเหมือนกัน เนี่ยเหมือน ฤาษีผสมเนี่ย น้าเล็กได้มาก็ หลายสายพันธุ์นะนะ คุณหน่อยก็ แบ่งให้มานะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นกอใหญ่ๆนะฮะ ตัดกิ่งแบ่งมาให้นะ เรามาปลูกเองดูแลเอง มันจะ ถือว่า สวยงามนะ พอเจริญเติบโตเราก็มีความสุขเราก็มีความภูมิใจที่เราสามารถทำได้ นี่แหละ คือทำอะไรที่มันทำออกมาจากตัวเองทำออกมาจากใจแล้วมันจะ ส่งผลความสุขให้ เราอย่างจริงจังนะไม่ใช่เสแสร้ง ทุกเช้าทุกเย็นก็ได้แวะเวียนมาชื่นชมเนี่ย มันก็จะเป็น ความสุขทางใจของเราเอง ใครที่ ไม่มีสวนเหมือนน้าเล็กนะก็มาจิบกาแฟกับน้าเล็กก็ได้นะ มาฟังมาชมแล้วก็เนี่ย สัมผัสบรรยากาศแบบน้าเล็กเนี่ย นะ ยิ่งช่วงนี้หน้าหนาวนะ ทุกคนตื่นเช้าๆเนี่ย ก็จะ ได้สัมผัส ความเย็น ริมระเบียงริมหน้าต่างก็ได้นะถ้าไม่มีสวน แต่ถ้าใครมีสวนเนี่ยโอ้โหเดินชมเนี่ยมันจะมีความสุข เราก็จะได้ สัมผัส ดอกไม้สวยๆของเรานะหรือว่าต้นไม้ที่เราปลูกไว้ เสียงนกเสียงอะไรในธรรมชาตินะ ที่นี่มีเยอะแยะนะ นั่นนะเสียงนก ฟังเสียงก็รู้เป็นตระกูลนกประหลอดนะ สวยๆ แถวนี้นกเยอะ กระรอกก็เยอะนะ ธรรมชาติอะสัมผัสได้เลย มองดูในน้ำก็มีตัวเงินตัวทองมีเต่ามีปลาโอ้มัน สดชื่นนะ นี่แหละบรรยากาศที่ หลายคนโหยหาแต่ว่า ไม่มีโอกาส แต่น้าเล็กอยู่กับบรรยากาศแบบนี้ก็ พยายาม เก็บเกี่ยวเอาแล้วก็แบ่งปันให้คนอื่นได้ สัมผัสด้วย แต่หลายคนก็ แม้จะอยู่แบบนี้แต่ว่า ก็ไม่เคยมาสัมผัสเหมือน น้าเล็กนะ ก็พยายามที่จะ หาเวลาไป ท่องเที่ยว นะ คือการได้ไปเที่ยวมันก็ดีแต่ว่ามันก็ เก็บเกี่ยวได้แค่ชั่วครั้งชั่วคราว เหมือนปุ๊บปั๊บอะ แล้วก็หายไป แต่แบบนี้มันมีอยู่ทุกวันนะได้สัมผัสทุกวัน มุมมองที่แตกต่างไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันนะเลยก็ได้คงได้ไปเที่ยวได้ไปสัมผัสบรรยากาศข้างนอกนะที่อื่น เพราะมีทั้ง เลี้ยงแผนกมีทั้งเลี้ยงรุ่นนะเดี๋ยวคงได้ไปสัมผัสกันเดี๋ยวก็จะเก็บบรรยากาศมาฝากเช่นเคยฮะ อ่ะเดี๋ยวชมสวนกันหน่อย ฤาษีผสม สวยจริงๆฮะนะเป็นไม้โชว์ใบที่ถือว่า โชว์ได้สวย มีสีสันที่แบบ หลากหลายแตกต่างกันออกไปนะ แต่ละชนิดของใบก็ ต่างกันนะอย่างใบนี้เห็นไหม ดู ใบเขาออกเป็น ช่อใบเนี่ยสี่แฉก มีสีเหลืองสีน้ำตาลสีแดง สีเขียวโอ้โห สวยงามฮะสวยงามเนี่ย ดูในแต่ละมุมฮะ มันสวยให้แต่ละช่อ แต่ละช่อใบนะ เนี่ยแล้วมาดูอีก ใบหนึ่ง โอ้โหนี่ สี น้ำตาลสีเขียวสีแดงขอบเหลือง นะ ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่ง เนี่ยตัวไหนที่ โดนแดดเยอะ สีก็จะ แบบ เข้มฉูดฉาด เราต้องสังเกตฮะเวลาเราปลูกต้นไม้เนี่ย อันนี้อยู่ด้านนอกสูงได้ สัมผัสแดดนะ สีก็จะ เนี่ยนะ เม็ดสีจะโชว์โดดเด่นออกมา แต่ถ้าเกิดว่าอันไหนที่ มันไม่ค่อยได้โดนแดดมันโดนบดบัง สีก็จะเป็นโทนสีเขียวเยอะ เนี่ย แล้วเราเลี้ยงต้นไม้เนี่ยเราต้องสังเกต เราอยากจะโชว์ ความงามแบบไหนนะความงามของ เฉดสีที่มันโดดเด่น ก็ต้อง เอาแบบโดนแดดนะ เราต้องการ โชว์เฉดสีที่มัน เข้มเข้ม เขียวเขียวนะ ก็ต้องอยู่ในร่มเนี่ยเนี่ยยิ่งเห็นไหมฮะ ตัวที่อยู่ล่างๆก็จะยิ่ง เขียวมากกว่าที่อยู่ด้านบน นี่นะ นี่แล้วก็ อีกหนึ่งสายพันธุ์ เห็นไหม ใบเหมือน มันเป็น หยักเป็นปุ่มเป็นอะไรเงี้ยมันก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง อันนี้นะเล็กแยกกันนะปลูกแยกกันเพื่อที่จะ โชว์ความโดดเด่นของ ในแต่ละ สายพันธุ์ในแต่ละ ชนิดนะ หรือว่า อาจจะปลูกรวมกันนะ ทุกสายพันธุ์ มันก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่ง นี่แหละความสุขของเราที่ได้ เล่นกับต้นไม้ก็คือได้ใช้จินตนาการนะปลูกตามจินตนาการของเรา ว่าเราอยากจะให้มัน เป็นแบบไหน มันก็คล้ายๆกับการเล่นเกมนั่นแหละนะเราอยากจะทำอะไรให้มัน เกิดอย่างที่เราคิดอยากที่เรา อยาก จะเห็นอย่างเงี้ย พอทำได้แล้วมันก็มีความสุขหรือประสบความสำเร็จนั่นเอง เนี่ย ดูแต่ละต้นฮะความสวยงาม แล้วองค์ประกอบก็คือ กระถางที่ปลูก เนี่ย หาไม่ได้ง่ายๆฮะกระถางแบบนี้ นอกจากไปหาตามถังขยะ อ่ะครับผมสำหรับเช้านี้นะน้าเล็กก็พามา สุขใจอยู่ในสวนกับน้าเล็กเนี่ยจิบกาแฟกันเพลินๆเนี่ย ชมไม้สวยๆที่ชื่อว่าฤาษีผสมกัน อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ